วันนี้แวบ เข้ามากราบไหว้ พระแก้วมรกตเนาะที่วัด คีรีบุรีนารามหรือพระแก้ว มรกต และก็หลวงพ่อ พุทโธที่วัด ปากเพียวครับผม วิหารพระแก้ว แล้วก็อุโบสถ วิหารหลวงพ่อโต นี่ก็จะเป็นบริเวณ วัด ปากเพียวครับผมนี่อุโบสถเนาะอุโบสถนี้จะเป็นทรง โบราณสวยงามครับผม ถัด จากอุโบสถก็จะเป็นวิหาร หลวงพ่อโต ที่ว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยครับ นี่ก็คือวิหารองค์พระแก้วมรกตเนาะ ขึ้นไปกราบไหว้ พระแก้วมรกตกันครับผม สาธุ พระแก้วมรกต ที่วัด ปากเพียวอำเภอเมือง สระบุรีครับ ก็จะเป็นพระแก้วสามฤดู ตามประวัติก็จะองค์พระแก้วมรกตจะมาพัก ที่ท่าน้ำณที่นี้ ที่เมืองสระบุรีเนาะ เป็น ประวัติ พระพุทธ มหารัตนมุนีปฏิมากร ขึ้นมาพักอยู่ที่นี้ ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นท่าน้ำลงแม่น้ำป่าสักเนาะ อันนี้ก็จะเป็นชาย น้ำป่าสักแห่งวัด ปากเพียว แต่แต่ก่อนตรงนี้ก็จะมีโป๊ะลอยน้ำหรือแพลอยน้ำเตะ นี่สงสัยจะเอาไปไหนแล้วไม่รู้เนาะ อันนี้จะเป็นท่าน้ำ วัดป่าเพียวครับผม สาธุสาธุอันนี้จะเป็นวิหาร หลวงพ่อโตเนาะหลวงพ่อโตนี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยเนาะสมัยนั้น สาธุสาธุ สาธุ ขอกราบบูชาองค์หลวงพ่อโต ว่าเป็นที่พึ่งรัตนะอันสูงสุด ด้วยกายวาจาใจ สาธุสาธุสาธุ ที่นี่ก็จะเป็น
นี่ก็จะเป็นบริเวณ วัด
วัดปากเพียวเนาะจำลององค์พระปฏิมากรหรือพระแก้วมรกต สามฤดูไว้ที่นี้เป็นสถานที่
โบราณสวยงามครับผม
พระแก้วมรกต ประดิษฐานพักณที่ปากน้ำ
ด้านบนก็จะเป็นวิหาร
เมืองสระบุรีเนาะ ประวัติพระพุทธมหา
ที่ว่าศักดิ์สิทธิ์
มณีรัตน
นี้
ปฏิมากร
คือวิหารองค์พระแก้วมรกต
พระพุทธ
ขึ้นไป
มหารัตนมุนีปฏิมากรพระแก้วมรกตเป็น
แก้วมรกตกันครับผม
พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืององค์สำคัญที่สุด ของประเทศไทยเนาะ เดิมประดิษฐานอยู่ที่เมืองเชียงราย ต่อมาได้ย้ายมาอยู่ที่ เมืองลำปางและเชียงใหม่ต่อมาพระชัยเชษฐา พระเจ้าราวได้อัญเชิญไปประดิษฐานเพื่อเป็น ที่สักการะบูชายังเมืองลาวเป็นการชั่วคราวและ
แก้วมร
ไม่ยอมคืนให้ไทย
ที่วัด
อันนี้ก็เป็นประวัติมาเนาะจะจริงไม่จริงก็
ปากเพียวอำเภอ
ต้องดูประวัติศาสตร์ในปีพศ
ก็จะเป็นพระแก้ว
สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด สมเด็จ พระเจ้ากรุงธนบุรีมหาราชได้ทรงโปรดเกล้าให้ สมเด็จ เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก หรือพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในรัชกาลที่หนึ่ง เป็นแม่ทัพ ยกไปเมืองเวียงจันทร์ ได้จึงได้อัญเชิญพระพุทธมหา มณีรัตนปฏิมากรพระแก้วมรกตกลับคืนมาประดิษฐานยัง ในราชอาณาจักรไทยดังเดิม ในคราว สมเด็จพระเจ้า
ก็จะ องค์พระแก้ว
พระยามหากษัตริย์ศึกได้
ที่ท่าน้ำณที่นี้
ยาตราทัพกลับประเทศไทยเมื่อเดินทางทัพถึง ยังสระบุรีได้หยุดพัก
มหารัตนมุนี
พำนักอยู่ที่วัด
ขึ้นมาพัก
ศรีบุรีรัตนตาราม หรือวัดป่าเพียวพร้อมกับ กับอัญเชิญ พระมหา มณี รัตนปฏิมากรพระแก้วมรกตประดิษฐานไว้ ที่นี้เป็นเวลาหนึ่งเดือน
สาธุอันนี้จะเป็น วิหาร
เพื่อ
ตรง
เตรียม
ตรงนี้สำคัญมากๆเลย
การ รับเสด็จและเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่มโหฬารณกรุงธนบุรีต่อมา สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้มหาราช ได้โปรดเกล้าให้สมเด็จ เธอเจ้าฟ้ากรมขุนอินทร์
ขอกราบ
พิทักษ์ พระมหาอุปราชเสด็จขึ้นมารับอัญเชิญพระแก้ว
ทุกผู้และ
มรกต <coughs> พระปฏิมากร
สาธุสาธุ
โดยขบวนแห่ยุ ยาตราทางชลมาศ อย่างมโหฬารเป็นประวัติศาสตร์เมื่อเดือนยี่ข้างแรมปีกุล พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสอง ขบวนแห่ ยุตตา <coughs> ก็เรียกว่าขบวนแห่ ยุต ยาตราได้ล่องมาถึงกรุงธนบุรีเมื่อวันอังคารขึ้น สองค่ำเดือนสี่พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสอง การที่ พระพุทธมหา มณีรัตนปฏิมากรพระแก้วมรกตได้ประดิษฐานณ วัดศรีบุรีรัตนสัต นารามวัดเพียวเป็นวาระแรกที่เข้ามาในประเทศไทยจึงนับว่าเป็น เกียรติและ ประวัติมิ่งมงคลอันยิ่งใหญ่แห่งเมืองสระบุรีครับผม
พระแก้วมรกต
ก็เรียกว่า
ที่วัด
ได้มาประดิษฐานอยู่ที่วัดแห่งนี้หนึ่งเดือนเต็มๆครับ
ปากเพียวอำเภอเมือง
ขออภัยหากในคำบรรยายอาจจะผิดพลาดจึงขออภัยไว้ณที่นี้สวัสดีครับ